สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ได้มาพบกับสมจิตสมประเสริฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ หลังจากที่ทำคลิปพระมา นานนะครับ ก็ หลายเดือนแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาชม พระที่ นิยมนะครับพระนิยมพระที่มีความศรัทธานิยมมากๆเลยนะครับ ในตระกูลพระ ที่ ลงรักนะครับลงรักเรียกว่าพระ พระลงรักคลุกรักนะครับ พระองค์นี้นะครับ เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะไม่รู้ว่านี่มันคือพระอะไรทำไมดูอะไรไม่ออกเลยนะครับ <coughs> เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกก่อนที่ผมจะ ก่อนที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับคือ เราต้องดูรักเก่าก่อนนะครับรักเก่า จะมีความแห้งและก็มีรอยปริแตกแยกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือรักเก่านะครับรักเก่าพระเก่า พระองค์นี้เพื่อนๆทราบไหมหลวงพ่ออะไรนะครับด้านหน้าอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเนาะ แต่ก็ อยากจะเอาให้เพื่อนๆได้รับชมกันบางท่านก็คิดว่าเอ๊ะพระอะไรของ สมจิตสมประเสริฐนี่เอาพระอะไรมาให้ดูนะครับ <coughs> นะครับใจเย็นนะครับดูกันดีๆก่อนผมจะหมุนให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย วิธีดูพระลงรักนะครับ ว่าเป็นเก่าไม่เก่าเราก็ดูรักให้เป็นก่อนเริ่มแรก ก็คือรักจะมีความแห้งและ หลุดออกนิดๆหน่อยๆนะครับคือเก่ามากครับเก่ามากแห้งมากเนี่ยรอยปริแตกแยกนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่าพระเก่านะครับพระองค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ เห็นไหมครับเนี่ย <coughs> ปิดตาแข้งซ้อนพิมพ์ต้อนะครับ เป็นของหลวง ปู่ยิ้มนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ เพื่อนๆทราบนะครับว่าพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเนี่ย ท่านนี่เป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสเนาะวัดหนองบัวเนี่ย ชื่อว่าหลวงปู่ยิ้ม นะครับหลวงปู่ยิ้มแล้วก็ ท่านได้ สะสมมวลสารนะครับสะสมมวลสารมาเนี่ยประมาณ สามปีนะครับสามปีเต็ม ท่านจึงได้ ทำพระปิตา พิมพ์ต้อแข้งซ้อนนะครับ ออกมาแจกสู่ ศิษยานุศิษย์นะครับเนาะ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเป็นพระที่มีราคานะครับมีราคา แต่องค์นี้ก็ คือ เขาใช้ลักลงแบบยังหนามากนะครับหนามากก็เลยมองไม่เห็นไม่ชัดนะครับ แต่ก็ยังพอมองเห็นรางๆนะครับรางๆเนี่ยมือขององค์พระท่านเนี่ยจะขึ้นมาแขนเนี่ยขึ้นมาปิดพระเนตรของท่านเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับสองข้าง เนี่ย ปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนี่ย ท่านรวบรวมมวลสาร โอ้หลายปีครับเขาบอกว่าสามปีเต็มนะครับก็ จน ครบนะครับก็ทำปิดตาพิมพ์ต้อแข้งซ้อนออกมา แจกศิษยานุศิษย์นะครับเป็นพระที่มีราคานะครับด้านหลังจะเป็นดุ้งๆนะครับจะดุ้งๆเอาไหมเห็นไหมครับเนี่ยมองดีๆอาจจะไม่ทราบนะครับแต่พระปิดตายังไงก็ ก็ต้องมีรอยประกบอยู่แล้วนะครับ เนี่ย นะครับ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับเป็นพระมีราคาสูงหลักหมื่นนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสเอามาให้เพื่อนได้รับชมแม้ว่า พระองค์พระท่านจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับแต่ก็ ให้เพื่อนๆดูรักเก่าเอานะครับดูรักเก่าดูรักเอานะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเป็นอะไรกันแล้วแต่ของโบราณที่ลงรักนะ เราจะดูไม่ออกเราต้องอาศัยดู รักรักขอให้เป็นรักเก่าแล้วแห้งนะครับแห้งมากๆถึงจะได้เป็นถึงจะได้พระดีมานะครับเพราะว่า <coughs> เราก็ดูไม่ขาดกันใช่ไหมล่ะครับ ส่วนพระปิดตาของ หลวงปู่ยิ้มเนี่ยบางองค์ก็จะเป็น เนื้อสีขาวบางองค์ก็เนื้อสีเทานะครับก็มีหลายเนื้อนะครับเนาะ สำหรับองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อสีเทานะครับเนี่ยเป็นรอยนะครับ แป๊บนึงนะครับผมจะลองส่องกล้องให้เพื่อนๆรับชมกันดูว่า เนื้อของ องค์พระท่านเป็นยังไงนะครับบางทีกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ก็ทนดูหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้ครับนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับเขาดูรักนะครับดูรักดูรักขอให้แห้งๆเก่าๆไว้ นี่ครับปริแตกแยกหมดแล้วนะครับ นี่คือพระเก่ารักก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้เขาจะลงหนาหน่อย เนี่ยเนื้อองค์พระจะเป็นสีเทาๆนะครับข้างใน เห็นไหมครับเนี่ยสีเทาๆ อ่ะก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ส่องไปก็ไม่เห็นอะไรนะครับให้เพื่อนๆดูรักเอานะครับดูรักเก่า ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับเจอรักแบบนี้ พระแบบนี้นะครับ ก็อยากจะ บอกเพื่อนๆไปว่า พยายามดูรักที่เขาลงไว้นะครับขอให้เก่าขอให้หนาขอให้แห้ง แห้งปริแตกแยกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สมบูรณ์นะครับที่สุดในโลกก็ว่าได้เนื่องจากว่าไม่มีรอยปริไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักอะไรเลยนะครับ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ เริ่มสะสมมวลสารมานะครับ พระคุณเจ้าเนี่ย หลวงปู่ยิ้มเนี่ยเริ่มสะสมมวลสารตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับ จน ประมาณสามปีนะครับ สามสี่ ปี จนมาถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับถึงได้สร้างเสร็จนะครับบางองค์ก็สร้างเสร็จนู่น สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับ สำหรับองค์นี้เนี่ยใช้เวลาในการสร้าง สะสมมวลสารมา สามปีนะครับสามปีจนครบ มวลสารก็เขาบอกว่า ปิดตาหลวงพ่อหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวทำไมจึงมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ด้านพุทธคุณเกี่ยวกับคงกระพันชาตรีนะครับและก็เมตตามหานิยม เนื่องจากมีมวลสารอะไรบ้างเพื่อนๆทราบไหมครับ เขาบอกว่านะครับเขาบอกว่ามีมวลสารผงอิทธิเจนะครับ ผงอิทธิเจผงปัทมังนะครับ ผง ตรีสิงเหอะไรครับนี่แหละครับมีโอ้ก็มีหลายหลายหลายอย่างนะครับผมก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่แต่ว่าที่จำได้หลักๆคือผงอิทธิเจผงปัทมังนะครับ ผงตรีสิงเหอะไรนี่แหละครับสามสี่อย่างนี่นะครับ องค์นี้ พระแท้นะครับพระแท้ไม่ใช่ของปลอมนะครับ ได้มีโอกาสเอามาให้เพื่อนๆพี่น้อง YouTube ของเราและก็ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ แม้ว่าจะมองไม่เห็น ตัวองค์พระท่านนะครับก็คือเป็นพระปิตาใช่ไหมล่ะ มองไม่เห็นแต่ก็เห็นลางๆนะครับเห็นลางๆนี่ก็โอเคแล้วครับเนี่ยเนี่ยมือของท่านปิดตาเนี่ยสองข้างปิดตาเนี่ย แข้งซ้อนเนี่ยครับพิมพ์ต้อครับเขาเรียกพิมพ์ต้อนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายก็ได้เอาปิดตาหลวงปู่ยิ้มให้เพื่อนได้รับชมกัน เนื่องจากว่าพระเรามองไม่เห็นนะครับก็อาศัยว่าดูลักเอานะครับดูรักรักจะมีความเก่าและแห้งมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ะก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวิดีโอคลิป ปิดตาหลวงปู่ยิ้มพิมพ์ต้อแข้งซ้อนนะครับขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมสวัสดีครับ